สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่องดาริน Channel นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามาทำสวนอยู่ข้างหอหญิงค่ะ เริ่มสัมภาษณ์เพื่อนคนแรกเลยนะคะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
บอไปคนอื่นเลยค่ะ กูเมื่อยแล้ว
เหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยมาก เนทค่ะ นี่เพื่อนเนทของเราค่ะ สัมภาษณ์ค่ะ
ลำบากวันนี้พรุ่งนี้ก็ลำบากค่ะ
อ๋อค่ะเขา
ไปค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ
สุดยอดมากค่ะ เพื่อนนุกนิกเราค่ะทำงานกันอยู่ไม่กี่คนเองนะคะเนี่ย
อย่าหันมา
สัมภาษณ์ค่ะ
เหนื่อยวันนี้พรุ่งนี้ก็เหนื่อยค่ะ
ประธานหอหญิงทำไมต้องหาวะเบียร์ค่ะ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
นี่นะคะเราทำกันอยู่7 คนนะคะ แต่ตอนนี้อีกคนหนึ่งเวียนหัวแดดไปแล้วค่ะ นี่คนที่6ของเราค่ะ
ไปเอาปุ๋ยกันค่ะ พี่
เดี๋ยวพี่มาสัม
คนเบิกพวกมันเป็นลาด
เรากลับมานี่นะคะ นี่นะคะ เหนื่อยไหมคะ
ไปกับพี่ดิปะพี่เค้กอยู่นั่นไหมพี่สิไปยืมค่ะ
แปลงของเราก็สวยมากค่ะ เพราะว่ากำลังเริ่มขุดกันเลย ดินแข็งมากค่ะ แต่ว่าเรามันหญิงแกร่งอยู่แล้ว สู้ๆเขาเพื่อนนี่นะคะ มีพริกมี ต้นมะละกอเต็มหมดเลยค่ะ ลำบากวันนี้
พรุ่งนี้ก็ลำบาก
<laughs> นะคะ1 นาทีแล้วเราจะทำประมาณ อุ้ยดาว อ้าว ชื่อคนคุยเก่าเจ็บอีกแล้ว ไม่มีอะไร
ช่วยเราทำแปลงที่เราเคยมาปรับแปลงให้เราหน่อย
โอเค
ไม่ชอบประมาณละ
งั้นลากันไปก่อนนะคะ เรามาเจอกัน EP ต่อไปค่ะ เราจะทำสวนปลูกผักไว้กินเองค่ะ